ส่งมาแล้ว แล้วก็อีกเคสหนึ่ง add ไลน์มาสมมติอะฝนมีฝนมีโทรศัพท์อยู่สามเครื่อง สมมตินะ ฟังพี่ดูดีๆนะ ฝนอะ สงสารตัวเองมากเลย เงินก็ต้องหาค่ะแต่ว่ามันไม่มีทางไหนที่แบบหาได้เงินอะอย่างเช่นอ่ะฝนต้องการรายจ่ายอ่ะฝนต้องหาเงินอ่ะหมื่นหมื่นสองภายในอาทิตย์นี้ มันก็ต้องมีทางนี้แหละ ก็ต้องมานั่งขายกางเกงในเข้าใจป่ะถึงจะหาเงินได้ทัน แล้วพอหาเงินทันปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องขายแล้วเข้าใจป่ะฝนก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะฝนไม่ได้ขายตะบี้ตะบันขายตลอดนะเว้ยไอ้ที่ทักมาเอ้ยคิวเต็มคิวเต็มไม่ใช่เลยนะ คือฝนโกก็คือเน้นแบบ คือตัดปัญหาว่าอ๋อคิวเต็มแล้วค่ะ ก็คือกูได้ยอดครบแล้วว่ากูเดือนนี้กูไม่ร้อนเงินนะเออกูจะไม่ขายมีปัญหาแล้วว่าก็ต้องบอกว่าเป็นมารยาทว่าคิวเต็มอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาบอกอ๋อเหรอแล้วมีคิวเมื่อไหร่เดี๋ยวทักหาผมนะฝนก็โอเคปักโน้ตไป ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูมีคิวเท่าไหร่ เมื่อไหร่หนูจะทักหาพี่นะแน่จริงไม่ใช่หรอก คือเดี๋ยวกูร้อนเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวกูทักหาเองอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น feel นี้เลย แล้วนี่เว้ย ฝนมีเครื่องหนึ่งส่วนตัวไอ้นี่กางเกงในศูนย์หนึ่งอ่ะพอศูนย์หนึ่งคน add ไลน์มา add เต็ม พอเต็มปุ๊บอ้าวอุ้ยนั่งไม่เรียบร้อย พอเต็มปุ๊บ ฝนก็อ่ะเปิดเบอร์ศูนย์สองใหม่ แล้วไอเนี่ย พอเขามีไลน์อันหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเขาก็อ่ะสมมติเขามีไลน์นี้ add พอ add ปุ๊บ เห็นไม่ตอบก็ add อันนี้ใหม่ อ่ะบางทีเอ๊ะไม่ตอบ หรืออาจจะไม่สะดวกตอบหรือรอนาน เอ้ยไม่แน่ใจ add แม่งสามไลน์แล้วเว้ย แล้วเวลาเขาสั่งซื้อนะเขาส่งซื้อสลิปอะ สามอันอะส่งมาสามไลน์ทั้งที่ฝนเป็นคนตอบคนเดียวอะนี่ฝนก็มึนดิเข้าใจป่ะฝนมึนนะ เห็นอย่างนี้ฝนไม่ได้มานั่งจำนะว่าใครคนนี้คนนี้คือนามสกุลไหนสั่งของอ่ะฝนรู้แค่ว่าโอเค คนนี้เปิดสลิปมาโอเคเขาสั่งห้าร้อยห้าสิบอ่าฝนก็เตรียมแล้วเอาลูกไม้สีดำอ่าลูกไม้สีดำไอ้นี่ก็ห้าร้อยห้าสิบเอ๊ะห้าร้อยห้าสิบโอเค ลูกไม้สีดำเอ๊ะทำไมไอ้ที่มันไอ้นี่มันสั่งเหมือนกันเลยวะเปิดมาอีกอ้าวไอ้ดีอีกแล้วลูกไม้สีดำสรุปส่งเบิ้ลไปสามเว้ย สรุปส่งเบิ้ลไปสามอัน พี่ลองคิดดูแล้วกันนี่คือสาเหตุที่ทำไมเวลาคุณมีไลน์คุณไม่ใช้ไลน์เดียววะ เจ๊งคุณ add มาแม่งสามไลน์อ่ะ คุณเข้าใจป่ะ แล้วฝนพอฝนส่งเบิ้ลปุ๊บฝนเหนื่อยนะรู้ป่ะ มันเหนื่อยนะทั้งทที่ยอดเงินรับยอดเดียวแต่ส่งเหมือนส่งฟรีไปอีกสองอ่ะ อุ้ยเป็นอะไรที่แบบปวดกระบาลมาก จริงๆ แล้วลูกค้าเนี่ย ฝนก็เลยต้องมานั่งถาม ถามผู้รู้มันพนักงานใน เค เอฟ ซี มั้งวันนั้น ฝนน่ะเปิดไอ้ โอ เอ ไม่เป็น โอ เอ ไม่เป็นหัวน้องน้องน้องขับแก๊ปเหรอใช่ครับพี่ไอ้นายก็รอรอกำลังรอออเดอร์ น้องน้องรู้จักไลน์ โอ เอ ไหมบอกรู้สิพี่ผมผมก็มีงานเหมือนกัน น้องพี่จ้างสองร้อยสมัครไลน์ โอ เอ พี่ดีได้ไหมอ้าวพี่จริงเหรอพี่เนี่ยระหว่างรอสอนพี่หน่อยเหอะอะไรอย่างเงี้ย ฝนก็เลยมีไลน์ โอ เอ ใหม่ฝนก็จะจำไว้เลยแบบเฮ้ยเนี่ยนะโอเคไทยใครอยากจะมา ทักหาฝนเนี่ยก็คือแอดฝน พีเลิฟนะคะไอไออันมันมันจะมีอันแรกไอฝน พีเลิฟแพนที่เนี่ยคือเข้าไม่ได้เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องลืมลืมมันนั้นจะทิ้งไปเข้าไปก็ไม่มีใครตอบแล้วก็มาอันใหม่ให้น้องคนที่นั่งรอเนี่ยมันมาสมัครให้หนูแอดฝน พีเลิฟ เอออันเนี้ยที่เขาบอกพี่ เนอะเออถ้าใคร add หาพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องกลัวไลน์เต็มแล้วนะครับมัน add ได้เป็น สี่พัน กว่าคนเลยครับฝนบอกอุ้ยขอบคุณมากอะไรนะพระคุณพระมหาจำเริญฝนน่ะเหมือนคนหลงยุคมาเกิดอะ เห็นนะฝนอย่างเงี้ยเหอะฝนน่ะเป็นคนโบราณมากเลยนะแล้วเนี่ยตอนนี้นะฝนต้องมานั่งถ้าฝนฝนกำลังสั่งผลิตไอฟีโรโมนน้ำน้ำนั่นแหละน้ำตัวเองนี่แหละ ก็คือต้องมานั่งแบบเฮ้ยหาทางปักหมุดปักตะกร้าทำยังไงไลฟ์ขายใน TikTok แล้วแบบปักตะกร้าทำไงเดี๋ยวฝนต้องมานั่งหาผู้รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปนั่งหาวินมอไซค์หรือ Grab ที่แบบว่าเฮ้ยบังเอิญเจอดูแล้วแบบหน้าตาเป็นมิตรหน่อยให้พี่พี่ พี่สอนปักตะกร้า TikTok เว้นว่าเดี๋ยวหนูให้สองร้อยนะช่วยหนูทีอะไรเงี้ยมันก็คงงงอะไรเงี้ยเฮ้ยหนูฝนใช้แผนนี้จริงๆนะ เพราะฝนไม่มีใครสอนฝนเลยอ่ะจริงๆ <laughs> ฟังดูน่าสงสารมากเลยเนี่ยใช่แต่เวลาเราอ่ะเปิดร้านเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนคนอื่นไม่ได้นะเพราะว่าเราเวลาไม่แน่นอนหนูก็ต้องไปดูแลยายบางทีไปเช้าเย็นกลับหรือบางทีก็ไปค้างกับยายแต่มันก็มี feel บ้างแหละที่แบบอยากจะขับรถเลยขึ้นเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝนก็ต้องทำงานในออนไลน์ในนี้แหละ แล้วก็ ก็คือไปไหนทุกที่ก็สามารถขายของได้ด้วยก็คือไปไม่ว่าไปที่ไหนเนี่ยหนูก็สั่งใส่กางเกงในทุกที่อยู่แล้วใส่กางเกงในทุกวันอยู่แล้วนะคะเพียงแต่หนูโชคดีที่ มีแต่คนชอบสั่งกางเกงในหนูไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกเออโชคดีเว้ยบางทีก็เป็นเสื้อยืดเนี่ยอย่างทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยก็มีของลูกค้าสั่งเสื้อยืดนะเขาบอกขอให้เป็นกลิ่นเหงื่อของเราก็คือกลิ่นฟีโรโมนเรานั่นแหละแล้วก็มีถุงเท้านี่ถุงเท้านี่ถุงเท้านี่ก็แบบอุ้ยต้นทุนจิ๊บจอยมากอันนี้ได้กำไรโคตรดีเลยถุงเท้านั่นแหละมันก็มีฝนก็ใส่อยู่บ้านแม่ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ อืม